สายด่วนคนดู 13,000 คน คนดู 13,000 คน คนดู 13,000 คน คนดู
ถูก100
13,000 คน สายด่วน216
มันเท่าไหร่นะ
มันมาตำแหน่งเดียวกับ
800 850 800 850
คนลุก
ก็80,000คนละ80,000
คนลุกกูไม่ได้ซื้อกูจะซื้อกูบอกแล้วว่ากูจะซื้อเลขที่กูซื้อเลขที่ไม่
ซื้อแบบไหนพี่บุ๊คซื้อเท่าไหร่100นึงเหรอพี่บุ๊คได้50 บาท
อุ้ยทุกคน เลขฝัน เลขฝัน
มาเดินมาเร็ว
เลขฝัน กูบอกแล้วว่า
ตัวสั่นมึง
กูจะซื้อเลข แม่ แม่อีกแล้วแม่แตก3ตัวตรงอีกแล้วแม่ แม่ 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 เดี๋ยวโอนให้10,000เลยเดี๋ยวโอนให้10,000เจ๊นุ้งสัญญากับแม่ไว้ว่าถ้าแตก3ตัวจริงก็ให้เงินแม่เจ๊10,000 บาทเดี๋ยวเอาให้เลยเดี๋ยวเอาให้เลย216 216แตก3ตัวแตก3ตัว
ตัวสั่นนะแม่
แตก3ตัวอีกแล้ว กูเอาเกาะล้างกูเจ็บใจล้างกับล้างกูเอามาใส่216เห็นปะฝันเล่นน้ำกูบอกแล้วถ้างวดเรากูไม่เข้ารัฐบาลกูจะมา ถ้าเราไม่เข้ารัฐบาลเจ๊มาเจ๊เอาฝันลอลิงมาใส่ เจ๊เอาฝันลอลิงมาใส่ เชิด เชิด เชิดแตก3ตัวอีกแล้วค่ะ เชิดเชิด แตก3ตัวอีกแล้วค่ะเชิดเชิด
มันออกอะไรบ้างนะ
เชิดเชิด216แตก3ตัวอีกแล้วค่ะแตก3ตัวอีกแล้วค่ะ แตก3ตัว 3,000 คนสวัสดี แม่นมากเลยฝันนะฝัน ขอบคุณขอบคุณที่ไม่ฝันเอาตรงๆขอบคุณที่เมื่อคืนไม่ฝันถ้าไม่คืนฝันเลขนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเมื่อคืนฝันเลขนี้จะไม่เกิดขึ้น สายด่วนคนดู 13,000 คน สายด่วนคนดู 13,000 คนนะโอ้โห เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยขนลุกแล้วมันตำแหน่งเดียวกับอะไรรู้ป่ะ ตำแหน่งเดียวกับ275กรี๊ดขนลุกขนลุกมาก แต่เจไม่เล่น เจเล่นเลขที่ตรงข้ามเพราะถ้าเจเล่นมันจะไม่มา219เห็นป่ะกูเล่น219 219เห็นป่ะกูจะเล่นตรงข้ามเพราะกูบอกว่าถ้าออกเลข ที่หนูบอกหนูจะเล่นเลขตรงข้ามของฝันหนูอ่ะ
แต่หนูนี่ดักหมดอะ ดักหมด216 219
กรี๊ดทุกคนเอ้ยดีใจอ่ะแต่ง3ตัวอีกแล้ว2งวดแล้วอ่ะอันไหมไม่อันเนาะ แตกสามตัวรัฐบาลนะอุ้ยเดี๋ยวให้อาตังแม่10,000อุ้ยทุกคน
อุ้ยอีดูกูรักอีดูกา
อุ้ยมึงฝันกูว่าแล้วมีตังหงิดว่ะรัฐไอ้ลาวไม่มาขอบคุณที่ลาวพัฒนางวดล่าสุดไม่มาเจ๊เอาฝันรอเรือล้างเล่นน้ำมาใส่ เห็นไหมขอบคุณขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆจากใจ สายด่วนวงในวันนี้คนดู 13,000 คนเย้ เย้ เย้ เจ๊ทำได้แล้วทุกคน
ของพี่ปุ้มได้50 บาท
216แต่แล้ว
ตัวสั่น
ดีใจอ่ะ
เจ๊ปุ้ม
ดีใจอ่ะฝันน่ะ
ตัวสั่นไปหมดเลย เจ๊ปุ้ม
แม่ปุ้มหนูทำได้แล้วนะแม่ปุ้ม
ปุ้ม
แม่ปุ้มหนูทำได้แล้วหนูทำได้แล้ว
เน็ตหนูไม่ดีเลย
หนูทำได้แล้ว แม่ปุ้มหนูให้ค่านมทุกพีแล้วนะ ทุกคนใครดูไลฟ์สดวันนี้ 13,000 คนบอกเลยใครไม่ถูกไปทำบุญ
เออ
13,000 คนค่ะ
แบบพี่ปุ้มหนูตัวสั่นน่ะ บอกแล้วว่า
13,000 คนค่ะ
ออกเลขอีหนูมันก็ได้
13,000 คนค่ะ
ร้อยหมดเลย
13,000 คนค่ะของจริงไหมคะพูดเยอะไหม
อุ้ยแบบตื่นเต้นอ่ะ
ไม่พูดเยอะเนาะเจ็บคอ
มันชูวินน่ะแม่
อุ้ยไม่พูดเยอะเจ็บคอเนาะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอเนาะ
หนูก็216 219อุ้ยแม่
คนลุกคนลุกคนชัง
อุ้ยจริงเหรอ
อุ้ยดีใจทุกคนถูกว่ะ อุ้ยเนี่ยคนข้างหลังเจ๊ถูกแบบ
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
261 26169
อุ้ยเลิศอ่ะหนูแบบ
อุ้ยแต่แตก3ตัวอุ้ยเตรียมแพ็คทูบเลยเตรียมแพ็คทูบเลย261
กราบบารมีเจ้าหนู
สุดไหม
สุด
สุดไหมขออีกทีหนึ่งขอแบบ
ขออีกทีนะ
ขอ3คำหน่อยค่ะขอ3คำหน่อยค่ะฝันจ้ะขอบคุณลาวพัฒนาที่ไม่มาทำให้เจ๊ตามเลขฝันว่าเล่นน้ำต่อ
อุ้ย เอ้ยเลิศ
อุ้ยดีใจอ่ะ
เลิศหนู2-3 พันอยู่
อุ้ยเลี้ยงอะไรดีอ่ะต้องเลี้ยงกลับนะ จากที่จะมาเลี้ยงกับหนูอ่ะ ขอเลี้ยงกลับหน่อยนะ
กินอ่ะ กินอ่ะกินไม่รู้จะกินยังไงแล้วอ่ะ จริงเหรอ เดี๋ยวหนูทวงตังกวินก่อน อุ้ยรัก
อุ้ยดีใจเว้ยทุกคนใครไม่ถูกอย่ามาพูดเยอะ เลขฝันฉันเป็นไงล่ะ ดีใจมากโคตรดีใจโคตรของโคตรดีใจโคตรไม่รู้จะพูดยังไงเลย อุ้ย อุ้ยดีใจอ่ะ แม่เจได้เงิน10,000เจ๊บอกว่าแม่ขอพรหน่อย ถ้าวันนี้ลูกเข้า3ตัวแม่เนี่ยหนูโอนให้เงินให้ 10,000
เอาวางเนี่ย
มึงกูไม่เล่นเลขของกูเลยกูบอกแล้วอันนี้คือที่กูลาวกูทำแบบนี้มา2งวด กูจะเล่นเลขที่กูอยากให้ออกไม่อยากให้ออก อุ้ย ปังไหมทุกคนขอ3คำหน่อยดิ ดูไลฟ์สดไหม 13,000 คน
ถ้าคนเล่นสองตัวก็ได้นะเนี่ย69เนี่ย เลขไทยด้วย แล้วคนในอันนั้นอะเล่นของพี่ลูกส่ง
ถูกไหมคะ ถูกไหมคะขอ3คำ แม่นไหมคะ เชิดเลือด2งวดติดติด3ตัว2งวดติดติดฉันทำได้แล้วฉันทำได้คนดู 113,000 คนขอบคุณมากๆทุกคนอุ้ยอุ้ยลำเว้ยลำเว้ยลำเว้ยลำ ลำเว้ยลำเว้ยลำเว้ยลำ ตาเนี้ยแหละ คนกระหน่ำ คนกระหน่ำซ้ำ